สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ตีจะพามาดู ต้นถั่วแปบนะคะ ที่คลิปที่ผ่านมาค่ะพี่ตีได้ทำการใช้ น้ำหมักนะคะ ที่เป็นสูตรตัวเองทำไว้นะคะ จะมีฝักคูณนะคะ น้ำหมักสูตรเข้มข้นนะคะจำได้หรือเปล่าเหมือนคลิปที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะทิ้งลิงก์คลิปที่ผ่านมานะคะ สูตรในการทำนะคะ สูตรน้ำหมัก กำจัดและก็ป้องกันหนอนและแมลงนะคะ โดยเฉพาะหมัดดินนะคะ ที่มากัดกินถั่วแปบของคุณแม่นะคะ แล้วก็ พี่ตีได้ทำการฉีดพ่นนะคะ 2-3 วันฉีดพ่นทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะพี่ตีเว้นช่วงไปประมาณ 3-4 วันแล้วนะคะ พี่ตีจะพามาดูผลนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่ฉีดน้ำหมักสูตรเข้มข้นที่พี่ตีได้ทำไว้แล้วนะคะค่ะ เดี๋ยวพี่ตีจะพามาดูนะคะ ค่ะนี่คือต้นถั่วแปบที่คุณแม่ปลูกไว้นะคะ คลิปก่อนหน้านั้นนะคะ สภาพของถั่วแปบเนี่ยเหมือนจะไม่รอดเลยนะคะพี่ตีได้ใช้น้ำหมักสูตรเข้มข้นที่พี่ตีได้ทำไว้นะคะนำมาทำการฉีดพ่นนะคะ เว้น 2-3 วันฉีดพ่นทีหนึ่งนะคะ ดูสภาพนะคะ ที่เห็นด้านล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นร่องรอยของหมัดดินก่อนหน้านั้นนะคะ ที่สภาพของต้นถั่วแปบเนี่ยเหมือนจะไม่รอดแล้วนะคะ หลังจากที่พี่ตีได้ทำการฉีดพ่นแล้วนะคะ การเจาะกินนะคะ ก็ค่อยๆบางเบาลงนะคะ ดูช่วงด้านบนนะคะ ก็จะไม่มีรอยกินให้เห็นแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ต้นถั่วแปบของคุณแม่นะคะ เริ่มทอดยาวนะคะ เลื้อยนะคะ เริ่มจะมีมือจับเกาะเกี่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ตีก็จะต้องเตรียมทำค้างให้กับถั่วแปบแล้วนะคะ สภาพถือว่าเป็นที่พอใจนะคะ ทีแรกพี่ตีคิดว่าหลังจากที่ฉีดพ่นเนี่ยก็ยังแบบไม่มั่นใจเท่าไหร่ เพราะว่าตัวเองทำไว้แต่ว่ายังไม่เคยทำการฉีดพ่นที่ไหนมาก่อนนะคะ ก็ถือว่าน้ำหมักที่พี่ตีทำเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอใจมากๆสำหรับตัวเองนะคะ แล้วก็ต้นถั่วแปบ ก็เลื้อยยาวแล้วก็มีความสมบูรณ์มากกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ ค่ะต้นนี้ก็ การเจาะกินไม่หลงเหลือแล้วนะคะไม่มีแล้วนะคะใบเขาก็จะมีความสดเขียวนะคะเดี๋ยวพี่ตีก็จะทำการปรุง ใส่ปุ๋ยเพิ่มเข้าไปแล้วก็จะมีน้ำหมักสูตรในการทำ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะน้ำหมักปลานะคะพี่ตีก็จะมา ทำการฉีดพ่นพร้อมกับจะมีใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนที่พี่ตีเตรียมไว้นะคะเป็นการช่วยบำรุงให้กับถั่วแปบเพื่อที่เขาจะได้มีความแข็งแรงนะคะมีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะแล้วก็ เริ่มออกดอกออกยอดให้เราเยอะๆนะคะคุณแม่ก็จะได้มีถั่วแปบไว้ไปรับประทานแล้วก็ไว้ขายด้วยนะคะ โชคดีมากๆนะคะสูตรนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ดูต้นนี้นะคะไม่มีรอยแทะกินเลยนะคะก่อนหน้านั้นนะคะจะมีรอย หมัดดินนะคะขึ้นเต็มเลยนะคะเขาออกใบให้ใหม่นะคะตอนนี้คือไม่มีใบไม่มีรอยแทะกินเลยนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่พอใจมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่มีเฉพาะถั่วแปบอย่างเดียวนะคะพี่ตีก็จะมีปลูก กระเจี๊ยบนะคะเพราะว่าคุณแม่นะคะชอบเอาใบไปปรุงเป็นอาหารด้วยนะคะกระเจี๊ยบใบเขาจะเปรี้ยวนะคะแล้วก็เมื่อเขามีลูกมีดอกเยอะๆนะคะเราก็เอาดอกแล้วก็ นี่นะคะยังมีร่องรอยแทะกินอยู่นะคะก่อนหน้านั้นนะคะจะมีรอยเยอะกว่านี้นะคะกระเจี๊ยบก็เริ่มโตนะคะแล้วก็มียอดมีใบออกเยอะมากๆนะคะพี่ตีก็ มันมาดูแลมากกว่าเดิมนะคะก็ถือว่าอยู่ในที่พอใจนะคะเพราะว่าพี่ตีปลูกเนี่ยจะไม่ได้ใช้สารเคมีเข้ามาช่วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็พามาดูอัปเดตผลของการฉีดพ่นน้ำหมัก ที่พี่ตีทำหมักไว้นะคะก็จะเป็นสูตรเข้มข้นนะคะก็ถือว่าเป็นที่พอใจค่ะสำหรับ การดูแลแล้วก็การรักษาหมัดดินจาก ที่ต้นถั่วแปบจากสภาพที่เขามีรอยเจาะแล้วก็รอยพุนดูแล้วเหมือนจะไม่รอดนะคะพี่ตีก็ถือว่าเป็นที่พอใจมากๆนะคะต้นถั่วแปบของคุณแม่ที่ปลูกไว้นะคะพี่ตีก็ได้มาดูแลแล้วก็ได้มาช่วยรักษาเขาให้ มีการเจริญเติบโตมากขึ้นนะคะ มียอดเยอะขึ้นนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็พามาดูอัปเดตนะคะ ผลของต้นถั่วแปบนะคะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ